เดินทางคนเดียวไม่เดียวดาย การพบเพื่อนในความเงียบและการอยู่กับตนอย่างเต็มเปี่ยม การเดินทางคนเดียวฟังดูเหมือนจะเป็นภาพของความเหงาความเปล่าเปลี่ยว ความไร้เพื่อนร่วมทางแต่แท้จริงแล้ว การเดินทางคนเดียวไม่ได้แปลว่า เราต้องเดียวดายเสมอไป ในทางธรรมการได้อยู่ลำพังบ้างคือโอกาสอันล้ำค่าที่เราจะได้ฟังเสียงของตนเอง ฟังสิ่งที่อยู่ข้างในซึ่งมักจะถูกกลบด้วยเสียงรบกวนจากโลกภายนอกเมื่อเราอยู่คนเดียว ความเงียบจะเผยให้เห็นว่าเราเคยวิ่งหนีอะไรมาบ้างเราเคยอาศัยคนอื่น เพื่อกลบความว่างในใจอย่างไร และเราจะเรียนรู้ได้ว่าความเดียวดายที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นเพราะไม่มีใครอยู่ด้วย แต่อยู่ที่ว่าใจเราอยู่กับตัวเองเป็นหรือไม่ การเดินทางคนเดียวจึงไม่ใช่การพรากจากใครแต่เป็นการกลับมาเจอกับตัวเองอีกครั้ง เป็นการเดินทางจากความวุ่นวายสู่ความสงบ จากความพึ่งพิงภายนอกสู่ความมั่นคงภายใน จากการแสวงหาให้คนอื่นเข้าใจเราสู่การเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง ในเส้นทางที่ไม่มีใครเดินข้างเราอาจพบว่าจริงๆแล้วมีสิ่งมีชีวิตมากมายร่วมทางกับเรา ทั้งดวงอาทิตย์ที่สาดแสงสายลมที่โบกเบาต้นไม้ที่ยืนสงบ และแม้แต่ความคิดความรู้สึกของเราเองก็ล้วนเป็นเพื่อนร่วมทางที่ซื่อสัตย์ การเดินทางคนเดียวยังสอนให้เรารู้จัก พอ เราจะรู้ว่าเราไม่ต้องมีมากมายเพื่อจะมีความสุข ไม่ต้องมีเสียงหัวเราะของคนรอบข้างเสมอไปเพื่อจะรู้สึกอบอุ่น ไม่ต้องมีใครเข้าใจเราทุกเรื่องเพื่อจะยังรู้สึกว่าเรามีคุณค่า และเมื่อเราเรียนรู้ที่จะเดินคนเดียวอย่างไม่เดียวดาย เราจะกลายเป็นคนที่อยู่กับใครก็ไม่อึดอัด อยู่คนเดียวก็ไม่เปล่าเปลี่ยว อยู่ในโลกที่วุ่นวายก็ยังสงบได้ เพราะความสันโดษที่แท้จริงไม่ใช่การหลีกหนีผู้คน แต่คือการไม่หลงไปกับความวุ่นวายของใจตัวเอง คนที่เดินทางได้คนเดียวอย่างไม่เดียวดาย คือคนที่เรียนรู้จะเป็นเพื่อนกับตนเอง และเมื่อเรารักและเข้าใจตัวเองได้เต็มที่ แม้จะไม่มีใครอยู่ข้างกาย เราก็ยังอยู่ได้อย่างสมบูรณ์ เพื่อนร่วมทางที่ชื่อว่าความเข้าใจตัวเอง ในเส้นทางของชีวิตที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน เรามักจะพบกับอุปสรรคและความท้าทายมากมายทั้งจากสิ่งรอบตัวและภายในใจของเราเอง แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมทางหนึ่งที่เราสามารถไว้วางใจและพึ่งพาได้เสมอ นั่นก็คือ ความเข้าใจตัวเอง เพื่อนแท้ที่อยู่เคียงข้างเราในทุกช่วงเวลาของชีวิต ความเข้าใจตัวเองคืออะไร ความเข้าใจตัวเองไม่ใช่แค่การรู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรเท่านั้น แต่มันเป็นการเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงธรรมชาติของใจเรา เข้าใจความคิดความรู้สึกความต้องการรวมถึงความกลัวและข้อจำกัดที่ซ่อนอยู่ภายในใจ นอกจากนี้ยังหมายถึงการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ทั้งในจุดแข็งและจุดอ่อน โดยไม่ปฏิเสธ หรือวิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรง ทำไมเราถึงต้องมีความเข้าใจตัวเองเป็นเพื่อนร่วมทาง ช่วยลดความทุกข์จากความไม่แน่นอนในใจ เมื่อเราไม่เข้าใจตัวเองเราจะสับสนกับความรู้สึก และความคิดของตัวเองอยู่เสมอเช่น รู้สึกเศร้าแต่ไม่รู้เพราะอะไรหรือโกรธแต่ไม่รู้ว่าความจริงแล้วโกรธเรื่องอะไร การไม่เข้าใจนี้ทำให้ใจวุ่นวาย และมักจะพาไปสู่ความเครียดความวิตกกังวล การมีความเข้าใจตัวเองช่วยให้เรารู้ที่มาของความรู้สึกเหล่านั้น เหมือนเปิดไฟส่องทางในความมืดจึงทำให้เราสามารถจัดการกับความรู้สึกได้ดีขึ้น เป็นฐานในการตัดสินใจที่ดี ความเข้าใจตัวเองช่วยให้เรารู้ว่าความต้องการที่แท้จริงของเราคืออะไร ไม่ถูกชักจูงด้วยความคาดหวังของคนอื่น หรือแรงกดดันจากสังคม เมื่อเรารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เราจะเลือกเส้นทางชีวิต และการกระทำที่สอดคล้องกับตัวเองมากขึ้น ลดความสับสนและความผิดหวัง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้อื่น เมื่อเราเข้าใจตัวเองเราจะมีความเห็นใจและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เพราะเรารู้ว่าทุกคนต่างมีความซับซ้อนในใจ และมีช่วงเวลาที่ไม่มั่นคง ความเข้าใจนี้ช่วยลดความขัดแย้งและเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเมตตาและการยอมรับ ช่วยให้ใจสงบและมั่นคงในทุกสถานการณ์ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการมีความเข้าใจตัวเองเหมือนเป็นสมอเรือที่ช่วยให้เรายืนหยัดได้ ไม่หวั่นไหวไปตามลมพายุของชีวิต เพราะใจที่เข้าใจตัวเองรู้จักที่จะปล่อยวางและอยู่กับสิ่งที่เป็นจริง การสร้างความเข้าใจตัวเอง หันมาสังเกตใจตัวเอง เริ่มต้นด้วยการสังเกตความคิดความรู้สึก และปฏิกิริยาของตัวเองในแต่ละวัน ไม่ต้องรีบตัดสินหรือวิจารณ์แค่รู้ตัวว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไรคิดอะไรอยู่ การสังเกตนี้เป็นเหมือนการเปิดประตูสู่การรู้จักตัวเอง ถามใจด้วยความเมตตา เมื่อเจอความรู้สึกที่ไม่สบายใจเช่นโกรธเศร้ากลัวหรือวิตกกังวลให้ถามตัวเองอย่างใจเย็นว่า ความรู้สึกนี้มาจากอะไร ฉันต้องการอะไรในตอนนี้ การถามใจด้วยความเมตตาจะช่วยให้เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังความรู้สึก และไม่หลงไปกับอารมณ์เหล่านั้น ยอมรับและให้อภัยตัวเอง ไม่ว่าความคิดหรือความรู้สึกจะเป็นแบบไหนให้ยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเรา ไม่ต้องฝืนหรือเกลียดชังตัวเอง เพราะการยอมรับเป็นก้าวแรกที่สำคัญสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เรียนรู้และปรับเปลี่ยนอย่างช้าๆ ความเข้าใจตัวเองไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในชั่วข้ามคืน แต่เป็นการเรียนรู้ความจริงของตัวเองและค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือมุมมองอย่างช้าๆ โดยไม่เร่งรีบ เมื่อเข้าใจตัวเองความสัมพันธ์กับชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไร เมื่อเรามีความเข้าใจตัวเองเป็นเพื่อนร่วมทางชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างนุ่มนวล เราจะไม่วิ่งไล่ตามความคาดหวังที่เป็นเพียงภาพลวงตาของสังคม แต่จะเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีสติและความรู้สึกเป็นจริงมีความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกมากนัก แต่เกิดจากความสงบและความชัดเจนภายในใจ เราจะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองในแบบที่เราเป็นไม่ใช่เพราะต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่เพราะเราเห็นคุณค่าของความไม่สมบูรณ์นั้น ความเข้าใจตัวเองจึงเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางให้เราเดินบนเส้นทางชีวิตอย่างมั่นใจและอ่อนโยน ในเส้นทางชีวิตที่เราเดินไปข้างหน้าบางครั้งเราพบเจอผู้คนหลากหลาย บางคนพูดมากบางคนพูดน้อยบางคนอยู่กับเราเพียงชั่วคราว แต่บางคนกลับอยู่เคียงข้างเราอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหว แต่ถ้ามองในมิติของจิตใจและความสงบ ธรรมะนั้นเปรียบเสมือนเพื่อนร่วมทางที่เงียบงันแต่มั่นคง ผู้ที่ไม่ต้องพูดอะไรให้มากความ ไม่ต้องย้ำเตือนแต่มีพลังอยู่ในตัวเองเป็นที่พึ่งพิงอย่างแท้จริงยามที่ชีวิตเราเผชิญกับความวุ่นวายและความไม่แน่นอน ธรรมะเป็นเพื่อนที่ไม่ต้องการเสียงอึกทึก ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเร่งรีบธรรมะไม่ใช่เสียงดังที่ก้องกังวาน แต่เป็นเสียงเงียบที่อยู่ลึกในใจเป็นสายลมเบาๆที่คอยพัดผ่านใจให้สงบเย็น ไม่ว่าเราจะเหนื่อยล้าหรือว้าวุ่นแค่ไหนธรรมะก็พร้อมจะอยู่ตรงนั้นอย่างนิ่งเงียบ ไม่บีบบังคับไม่เรียกร้องให้ตอบสนองเพียงแค่เราเปิดใจและตั้งใจฟัง ธรรมะก็จะนำพาเรากลับสู่ความสงบ และความชัดเจนในใจได้เสมอ ธรรมะคือความมั่นคงในทุกสถานการณ์ แม้ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงรวดเร็วชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ธรรมะยังคงเป็นเหมือนเสาหลักที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ตามกระแสความคิดหรืออารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นเหมือนเพื่อนที่อยู่เคียงข้างเราในยามสุขและทุกข์โดยไม่ทิ้งเราไปไหน ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวรุนแรงแค่ไหนธรรมะยังคงรักษาความสงบไว้ในใจให้เราได้ยึดเหนี่ยว ธรรมะช่วยให้เราเดินทางอย่างมีสติและปัญญา เพื่อนร่วมทางที่ดีไม่ได้เพียงแค่เดินไปด้วยกันแต่ยังช่วยให้เราไม่หลงทาง ธรรมะก็เช่นกันมันไม่ใช่เพียงแนวคิดหรือคำสอนที่ซับซ้อน แต่เป็นเครื่องมือชั้นดีที่ช่วยให้เราเห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจนเข้าใจความจริงของชีวิต ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ธรรมะสอนให้เรารับรู้และเข้าใจตัวเองและโลกภายนอกอย่างมีสติ เพื่อให้เราตัดสินใจได้อย่างรอบคอบไม่ใช่ถูกพัดพาไปตามกระแสอารมณ์หรือความโลภโกรธหลง ธรรมะคือเพื่อนที่ไม่เคยทอดทิ้งเรา บางครั้งคนที่เราคาดหวังว่าจะอยู่กับเรากลับจากไปในยามที่เราต้องการมากที่สุด แต่ธรรมะนั้นต่างออกไปมันอยู่กับเราในทุกช่วงเวลาไม่ว่าเราจะเผชิญกับความเจ็บปวด ความสูญเสียหรือความสับสนธรรมะไม่เคยทอดทิ้งเราไปไหนแต่จะคอยให้คำแนะนำที่อ่อนโยน และพลังใจที่เข้มแข็งให้เราผ่านพ้นความทุกข์นั้นไปได้อย่างสงบและเข้มแข็ง ธรรมะเป็นเพื่อนที่ทำให้เราเติบโต การเดินทางกับธรรมะไม่ใช่เพียงแค่การผ่านพ้นปัญหาแต่เป็นการเติบโตของจิตใจอย่างแท้จริง ธรรมะช่วยให้เราเห็นความจริงของชีวิตเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นเห็นคุณค่าของสิ่งที่แท้จริง และก้าวเดินด้วยใจที่เปิดกว้างพร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างสง่างาม จากการแสวงหาคนข้างกายสู่การค้นพบใจข้างใน ในชีวิตของคนเราหลายครั้งที่เรามักมองหาคนข้างกายไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรักหรือคนที่เข้าใจเราเพื่อเติมเต็มความรู้สึกขาดหายความเหงาหรือความเปล่าเปลี่ยวภายในใจ การมีคนอยู่ข้างกายทำให้เรารู้สึกอบอุ่นปลอดภัย และรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ได้เหวว้าเพียงลำพัง แต่ในความเป็นจริงการแสวงหาคนข้างกายเพียงอย่างเดียวอาจไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงในระยะยาว เพราะถ้าใจของเรายังไม่สงบ และยังไม่รู้จักตัวเองดีพอไม่ว่าเราจะมีใครอยู่ใกล้แค่ไหน ก็อาจไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกขาดภายในใจได้อย่างแท้จริง จุดเริ่มต้นของการแสวงหา การแสวงหาคนข้างกายเริ่มจากความต้องการความรักความเข้าใจ และความยอมรับในตัวเราเองหลายคนรู้สึกว่าเมื่อมีใครสักคนที่รักเรารับฟังเราและอยู่เคียงข้าง จะทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบมากขึ้นแต่บางครั้งการมองหาคนอื่นเพื่อเติมเต็มส่วนที่เราขาด อาจทำให้เราเผลอทิ้งความสำคัญของการดูแลใจตัวเองไป เราอาจหลงเชื่อว่าถ้ามีใครสักคนเข้ามาในชีวิตทุกอย่างจะดีขึ้น แต่เมื่อความจริงไม่เป็นไปตามนั้นความผิดหวังความเจ็บปวดและความเหงาก็กลับมาอยู่ในใจเราอีกครั้ง การค้นพบใจข้างใน การค้นพบใจข้างในคือการที่เราเริ่มหันกลับมามองตัวเองเข้าใจความรู้สึกความคิด และความต้องการของเราอย่างแท้จริง เป็นการเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ให้เกียรติและดูแลใจตัวเองก่อนที่จะมองหาคนอื่น การค้นพบใจข้างในไม่ได้หมายความว่า เราต้องอยู่คนเดียวหรือปิดตัวจากโลก แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคงกับตัวเองก่อนเมื่อใจเราสงบและมั่นคง เราจะพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักจากคนอื่น ในแบบที่แท้จริง โดยไม่ต้องพึ่งพาหรือยึดติดมากเกินไป ความสำคัญของการรักตัวเอง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเราจะเห็นความงามของตัวเราในทุกมุมไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อด้อย ความรักตัวเองทำให้เรามีความสุขจากภายในไม่ต้องพึ่งพาความสุขจากคนอื่นเป็นหลัก นอกจากนี้ความรักตัวเองยังช่วยให้เรามีพลังในการเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต เมื่อเกิดปัญหาหรือความท้าทาย เราจะมีจิตใจที่แข็งแรงและมั่นคงมากขึ้น การอยู่คนเดียวอย่างมีความหมาย การค้นพบใจข้างในยังหมายถึงการที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างสงบสุข การใช้เวลาคุณภาพกับตัวเองเพื่อทำความเข้าใจตัวเอง และรู้จักกับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราต้องการจริงๆ การอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่เป็นโอกาสที่ดีในการเติมเต็มใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง เมื่อเราพร้อมและมั่นคงแล้ว การเปิดรับคนข้างกายใหม่ๆ ก็จะเป็นไปอย่างสมดุลและสุขุมมากขึ้น จากการแสวงหาคนข้างกายสู่การค้นพบใจข้างในเป็นการเดินทางที่สำคัญของชีวิต ที่จะช่วยให้เราได้เรียนรู้ว่าความสุขแท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครอื่นแต่ขึ้นอยู่กับความสงบ และความรักที่เรามีต่อตัวเอง เมื่อใจเราพร้อมและเต็มเปี่ยมด้วยความรัก เราก็จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคงกับคนข้างกายได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักหรือครอบครัว จงเริ่มต้นด้วยการแสวงหาตัวเองก่อนเพราะการค้นพบใจข้างในคือกุญแจสำคัญสู่ความสุขที่ยั่งยืน ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนและความวุ่นวายความเงียบมักถูกมองว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวหรือน่าเบื่อ อาจจะเพราะเราคุ้นชินกับการที่ต้องเติมเต็มชีวิตด้วยเสียงเพลงข่าวสารการพูดคุย หรือกิจกรรมต่างๆอยู่เสมอ ความเงียบจึงกลายเป็นศัตรูที่ทำให้เรารู้สึกเหงาอ้างว้างหรือไม่สบายใจ แต่ถ้าหากเราหันมามองความเงียบในมุมใหม่ ความเงียบกลับเป็นประตูที่นำเราเข้าสู่ความสงบที่แท้จริง เป็นพื้นที่ของจิตใจที่สามารถเยียวยาและเติมเต็มพลังชีวิตได้อย่างลึกซึ้ง ความเงียบคือพื้นที่ของใจ เมื่อเราปล่อยให้ตัวเองอยู่ในความเงียบ เราจะได้สัมผัสกับพื้นที่ว่างในใจที่ไม่ได้ถูกครอบงำด้วยเสียงภายนอกหรือความคิดวุ่นวาย ความเงียบไม่ใช่แค่การไม่มีเสียงเท่านั้นแต่เป็นช่วงเวลาที่จิตใจได้หยุดพักได้โฟกัสกับตัวเอง ได้พบกับความรู้สึกแท้จริงที่อยู่ภายในนี่คือโอกาสที่เราจะได้ฟังเสียงภายในอย่างแท้จริง เสียงของความรู้สึกความคิดและความต้องการที่แท้จริงซึ่งบางครั้งถูกกลบด้วยเสียงวุ่นวายจากภายนอก ความเงียบประตูสู่ความสงบและสติ ในทางธรรมะและการฝึกจิตเช่นการนั่งสมาธิหรือการเจริญสติความเงียบถือเป็นพื้นฐานสำคัญ เพราะในความเงียบจิตใจจะหยุดฟุ้งซ่านหันกลับมามองความจริงของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น ความสงบที่เกิดจากความเงียบจึงไม่ใช่แค่ความนิ่งแต่เป็นความสงบที่เกิดจากการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ความเงียบเป็นเหมือนประตูที่เปิดให้นักปฏิบัติได้เข้าไปสู่สภาวะที่ใจไม่ถูกความกังวลหรือความเครียดครอบงำ เมื่อเราไม่กลัวความเงียบใจเราก็แข็งแรงขึ้น หลายคนกลัวความเงียบเพราะกลัวจะต้องเผชิญกับความรู้สึกเหงากลัวต้องเผชิญหน้ากับตัวเองที่แท้จริง แต่ถ้าเราเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเงียบอย่างสงบใจเราจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น เพราะเราจะไม่หนีไม่ปฏิเสธตัวเองอีกต่อไปเราจะเรียนรู้ที่จะฟังและยอมรับความรู้สึกทั้งดีและไม่ดี ความเงียบกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยฝึกเราให้มีความอดทนมีสติ และมีปัญญาในการจัดการกับชีวิตได้ดีขึ้น ความเงียบในชีวิตประจำวันเป็นของขวัญที่มีค่า ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเวลาว่างนานๆถึงจะได้สัมผัสความเงียบ เราสามารถนำความเงียบมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันได้ไม่ว่าจะเป็นการหยุดพักหายใจลึกๆในช่วงเวลาสั้นๆ การเดินอยู่ในธรรมชาติโดยไม่พูดคุยหรือแม้แต่การนั่งเงียบๆในห้องเพียงลำพัง ความเงียบเหล่านี้เหมือนเป็นของขวัญที่เราให้กับใจให้กับตัวเองเพื่อเติมพลัง และเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายในวันถัดไป ความเงียบไม่ได้เป็นศัตรูที่ต้องหลีกเลี่ยงแต่มันคือประตูที่เปิดทางสู่ความสงบภายในใจ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเงียบอย่างมีสติเราจะได้พบกับความสุขที่แท้จริงความเข้าใจในตัวเอง และความสงบที่ช่วยให้ใจเราเข้มแข็งและมั่นคงในทุกสถานการณ์ ทุกย่างก้าวคือการกลับบ้าน คืนสู่ใจ ในชีวิตของเราทุกคนการเดินทางมีหลายรูปแบบบางครั้งเราเดินทางออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ บางครั้งเราก็หลงทางในความวุ่นวายของโลกภายนอกและบางครั้งก็รู้สึกเหมือนไม่มีที่พึ่งไม่มีจุดหมายที่แน่นอน แต่ถ้าเราหันกลับมามองอย่างลึกซึ้งจะเห็นว่าทุกก้าวที่เราเดินไปไม่ว่าจะไกลแค่ไหน สุดท้ายแล้วมันก็คือการกลับบ้าน ไม่ใช่เพียงแค่บ้านที่เป็นที่พักอาศัยทางกายแต่เป็นบ้านของใจที่แท้จริง บ้านคืออะไร บ้านในที่นี้ไม่ใช่เพียงอาคารที่เราพักอาศัย หรือสถานที่ที่เราคุ้นเคยเท่านั้น แต่บ้านคือความสงบความรู้สึกปลอดภัยและความเป็นตัวของตัวเอง เป็นพื้นที่ในใจที่เราไม่ต้องปลอมตัวไม่ต้องแสร้งทำไม่ต้องกลัวความล้มเหลว หรือการถูกตัดสิน ทุกคนมีบ้านใจในตัวเองแต่บางครั้งเราก็เผลอหลงทางไกลเกินไปจากความวุ่นวายในโลกภายนอก ทั้งเรื่องงานความสัมพันธ์หรือแม้แต่ความคาดหวังของสังคม ทำให้เราแทบไม่เหลือเวลาหรือโอกาสได้กลับเข้าไปฟื้นฟูหัวใจ ทุกย่างก้าวคือการเดินทางเพื่อกลับบ้าน การเดินทางกลับบ้านใจนั้นไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงเวลาพิเศษ หรือโอกาสใหญ่ เราสามารถทำได้ทุกวันทุกย่างก้าวที่เราตระหนักรู้ตัวว่า เรากำลังหายใจกำลังอยู่กับปัจจุบัน กำลังเฝ้าสังเกตตัวเองโดยไม่ตัดสินนั่นคือการเริ่มเดินทางกลับบ้าน บางทีการเดินช้าๆชมธรรมชาติรอบตัวหรือการหยุดนิ่งเพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเอง นี่คือก้าวเล็กๆที่มีความหมายมากกว่าก้าวใดๆในโลกภายนอก กลับบ้านใจไม่ใช่การหลีกหนี บางคนอาจคิดว่าการกลับบ้านใจคือการหลีกหนีปัญหาหลีกหนีความจริงหรือการถอยหลัง แต่ในทางธรรมการกลับบ้านใจเป็นการเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างแท้จริง เป็นการรับรู้ทุกความรู้สึกทั้งความสุขความเศร้าความกลัวและความสงบอย่างเต็มที่ เพราะเมื่อเราเข้าใจตัวเองดีพอ เมื่อเราเห็นใจตัวเองในทุกสถานการณ์ เราจะไม่หลงทางอีกต่อไปไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆเราจะยังคงรู้ว่าบ้านใจอยู่ตรงนี้ รอให้เรากลับไปพักและเริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้มแข็งและความสงบ การกลับบ้านใจคือการรู้จักรักตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและการแข่งขันการรักตัวเองจึงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การกลับบ้านใจช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองอย่างแท้จริงเป็นความรักที่ไม่ใช่ความหลงไหล หรือความต้องการที่จะได้อะไรตอบแทนแต่เป็นความรักที่ยืนหยัดมั่นคงและสงบ เมื่อเรากลับบ้านใจเราจะรู้สึกเหมือนได้โอบกอดตัวเองด้วยความเข้าใจและความเมตตา ชีวิตที่เดินกลับบ้านใจคือชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย เมื่อทุกย่างก้าวของเราเป็นการกลับบ้านใจชีวิตก็จะเปลี่ยนไปจากเดิม เราจะไม่ต้องวิ่งตามความสุขที่วูบวาบหรือความสำเร็จที่วัดด้วยมาตรฐานใดๆเราจะมีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องกลัวความไม่แน่นอน เพราะใจที่สงบนั้นคือบ้านที่มั่นคงเสมอ ทุกก้าวเดินที่เราทำในชีวิตไม่ว่าก้าวนั้นจะเล็กหรือใหญ่ไกลหรือใกล้ล้วนแต่เป็นการเดินทางกลับบ้านใจ การได้หยุดอยู่กับตัวเองได้ฟังเสียงในใจและได้โอบกอดความรู้สึกของตัวเองอย่างแท้จริง นี่คือการกลับบ้านที่แท้จริงที่สุดในชีวิต และเมื่อลึกเข้าไปในใจเราจะพบว่าบ้านนั้นไม่เคยหายไปไหน มันรอคอยเราเสมอเพียงแต่เราต้องเดินกลับไปหาเท่านั้นเอง